ที่มีความเคร่งครัดปฏิปทาอันงดงามแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจและสังเกตการ
ครับ อืมครับ
การที่เห็นถามว่าปาฏิหาริย์เนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญนะในใจก็คือความมีเมตตา
อืม
ที่เราไม่ค่อยเห็นพระที่ไหนจะเมตตาได้เท่านี้และคำว่าเมตตาเนี่ยไม่ได้เมตตาดัดจริตนะ
ครับอืม
เมตตาด้วยความบริสุทธิ์ใจเมตตาด้วยความเป็นปกติชน
อ่า ครับ
เมตตาด้วยความเป็นนิสัยใจคอความเป็นดั้งเดิมของท่าน
ครับ อืม
นี่คือเป็นสิ่งที่เราสัมผัสถึงความเย็น
อ๋อหลายๆหลายๆครั้งหลายๆท่านบอกว่าเวลาไปเจอหลวงปู่แล้วจะรู้สึกเย็น
แค่นั่งมองก็มีความสุขนะหลวงปู่เนี่ย
ใช่เพราะว่าผมไปสัมภาษณ์อาจารย์ยุทธนันท์มา
อืม
อาจารย์ยุทธนันท์เล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มแรกจากการที่อาจารย์ยุทธก็จะเป็นเจ้าพิธีใช่ไหมครับไปที่นู่นที่นี่แล้วไปเจอหลวงปู่หงเนี่ยท่านบอกว่าพระอะไรก็ไม่รู้เจอแล้วเย็นมาก
ใช่
รู้สึกเย็นมากแล้วก็เลยฝากตัวเป็นศิษย์แต่ท่าน
ใช่ พูดง่ายๆก็นั่งมองได้ทั้งวันน่ะนั่งมองแล้วมีความสุขหลวงปู่เนี่ย
อื ม ครับ